อันนี้เกียวหวานคำแรกแห้งหวานหอมมะพร้า,าวาาเซมามงากระเทียม สาวไปกินขา้าวไปเแถวดาวเท่าหมดเลยหาหน้าใช่ไหมเลี้ยงขา้าวน้ามาเมื่อว สบายดีไปทางการพี่น้่เมื่อนี้สบายกินฮอตพัด,พดท่านานฮอตพัด,พดยูเทน,นอลวาเล่กับซันเดยเบียร์ Let's go inside บอร์ห้าอาหารรีวิวเบอร์ห้าอาหารงามอันนี้เจลอันผู้ดินกันน้ำมันงาซิวอันนี้แม่นมักเห็ดเต้าหู้เนากระเทียมกับปักพริกเจียว เก็บ้สนนเอาลองสรีมสนัน่ก่อนเนื้อสเกจริงมริงเยคือเป็นบัคเตออะไร

ค่ะแล้วก็ซีลไวน์กุ้งบิบิทอะไรก็รีบไปส์ดีนะเนี่ย อันน <speaking> ี้อันนี้มันไข่เนื้อไข่นกคาถาซูสตีกโลสตีกิโลคนจะแซ่บขนาดี

저기 스페어 가만 어디 và rồi. Xem là nó. And no race. Okay. Yeah. okay. Thank you. Lim, linh nhã bà Lim. Linh Linh Lim, sao lại ầm à chung chỉ nó nhà nhã. Cái thức xem thức ý đó ý thức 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 ý อันนี้เกียวอันนะมัต้เค็เจียวแล้วก็เตา้าหู้เนาหะพี่น้องคำแรกแห้งหวานหอ,อมมะข่วนเนาหอมมะขเจี่ยว แล้วดนกรบกับเค็มนัมวอันนี้เจมของเธอดินเซนามันงากระเทียมแล้วก็ซีอิ๊วแสบกี่ดอกแ่บแ

Kobe to yeah. I think that's <initiation> i think that's two orders of the wagyu that's why it looks like that <laughs>

lin Chìm chạy đó, xúc lại lắm nhạc Linh đây là bánh lòng Chèo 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 hết ครัแบบลิ้ไฟดีขอกระเบียร์ลองไว้คุย Not eat uh, <laughs> white It's in like It's soup like what's that? White pool มีเดียมแม่มีเดียมมีเดียมลวกมีเดียมมาลายได้ปากจวด

บอกเป็นอะไรเป็นไรทุกสาวแซบ่บอก<า>แซ่ท<า>แซ่ทานเท่ออนเนยทื่งวนี้เลยะรวิปายหรอโคบีวิปายเนี่ยวกวกซุปหลายตัวแซ่มันมันแบบประมาณ ในร้ well, านในปากครับเ่มลลามลองตัวนี้ดู ู้จิ้มกับมะัวนอันนี้น้ำจิ้มมะคัวนี่นะมะรัวกับมะง,งาอูยยำม,มียำม,มีคนนะ่ะาดพี่น้องเนะกินข้าว mười chưa có bài. Wow, mm -hmm. <coughs> พักนี่พักตังโหมีเห็ดกินแบบอโลจินโน่ขักดูกลมกลอมดีแจบ hết không cắp đi đẹp đi luộc nhà bà đi nhà luộc xúc lái của xem hết má luộc lim thì đâu lim 对。 ดูดอยู่บ้านกินกับใครมานี่กินใคโดูดีโคดเกันแหละกินในเมนูดูพักเยัก xem được cái nong đây, park đây, ăn xem ăn thêm một nụ, ăn nấm chấm thêm một nụ, tôi Ăn đấy, ngon

เปียนลองซูบังดูบ้นี้อันนี้เป็นก้อเต้าหู้อ่ะบอ้าหบอกนว่ะโอ้แซ่บยังไงเป็นยังไงแซ่บบโคบี้เฮลิเป็นริบไบรริบาบโคบี้ริบาบร์เอ บีริบไอยำม,มียำม,มีพคนน่ะอันนี้บะคิดเจียวกันแ่ใส่กับเตา้ตาหู้เต้าหู้เค็มมาสุดยอดเลยพี่น้อ,อดเนี่กไป บีบีมา Mama ni, บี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  Kobe beef. บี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  can can you go get the chili for me? Green chili. Yeah. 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 Yeah có điểm một bước rồi con điểm con đâu sò con đấy nó này kìa có bà okay. oh. <laughs> It's Oh, thank you. Thank you so much. <laughs> I know <laughs> a <laughs> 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 I don't want to hear say that so <laughs> mm. ah. <laughs> ใส่ใส่เลยเพื่อทาใส

นิ่มหอ,อมใจตัวนี้อยากเค็มเลยสีแบบเค็มแ,แบบจุดแดงๆสีโลนแด,ด,ดงๆซีอันนี้ซินโคบีใส่พริกเข้าไป yummy yummy ạ, chú chúc đấy, phía đấy, tập long say mùa say mù say mù, mù nhầy đó là khỏi cái... tôm thoát xúc đẹp đôi này, này. À. it's like the side dishes with kimchi and stuff you only get that once when they put it on the table you can't ask them for more yeah. now baby bye-bye